ดูสินะครับ Mavic Pro มันนิ่งมากเลย มันไม่ขยับเลย สวัสดีครับ ผม My Mate Nate นะครับ แล้ววันนี้เรามี drone สาม เครื่อง ดูสิ เครื่องใหญ่ชื่อ Inspire วัน ซึ่งผมเคยใช้ที่บาหลี นี่แหละคือ Phantom สี่ ที่ผมเคย review ในในช่องผม Phantom สาม ที่ผมใช้เยอะมากตอนที่ผมเดินทางทั่วโลก และเราจะเปิดเผยอันใหม่ นี่แหละนะครับคือ DJI Mavic Pro ดูสิมันเล็กมาก แล้วนี่คือเครื่องแรกในประเทศไทยนะครับ ผมโชคดีมากที่Kung Magic Hobby ให้ผมมา review วันนี้แหละ มันเล็กมากเลย เพราะฉะนั้นวันนี้เราจะมาพูดถึงข้อดีและข้อเสียของ Daily Drone นะครับ แล้วถ้าเกิดคุณอยากจะซื้อ drone ก็วันนี้คุณจะรู้ drone ไหนมันเหมาะสมสำหรับคุณ Let's go ชั้นตรงนี้นะครับเรามีทั้งสี่อันนะครับ อันใหญ่สุด Inspire วัน Phantom สี่ Phantom สาม และ Mavic นะครับ เดี๋ยวเราจะมาเปรียบเทียบกัน จะเริ่มกับ Phantom สาม ซึ่ง drone นี้ผมใช้แบบเป็นหนึ่งปีแล้วมันเป็น drone แรกที่ผมเคยใช้และผมชอบมากเลยนะครับ แต่ว่ามันเก่าเกือบสองปีหรือเกือบสามปีมั้งจำไม่ได้ แต่มันเก่ามาก และรุ่นใหม่คือ Phantom สี่ ซึ่งผมเคย review มาก่อน ถ้าคุณอยากจะดู review นี้กดตรงนี้ หรือตรงนี้ ตรงนี้ ตรงนี้ ไปดู แล้วคุณจะดู review นั้น แล้วผมเคยพูดถึง Inspire หนึ่งมาก่อน เพราะว่ากล้องมันโคตรชัด มันโคตรชัดเลย มันเปรียบเทียบไม่ได้เลย แต่ว่ามันใหญ่และมันเดินทางลำบาก และชีวิตผมผมเดินทางรอบโลกเอาอันนี้มันน่าจะใหญ่ไป นอกจากว่ามีสปอนเซอร์ที่จ้างแบบใหญ่มากเลย เพราะฉะนั้นวันนี้เราจะ review Mavic Pro นะครับ เพราะว่ามันเล็กแต่มันโคตรดี มันโคตรชัด แล้วเราจะมาดูกันมันดีแค่ไหน และเปรียบเทียบกัน มือผมมันไม่ใหญ่เท่าไหร่ และดูสิ ใหญ่เท่ากันเลยนะครับ ใหญ่เท่ากัน มันเล็กมาก แล้วอันนี้เท่มาก ดูสิ แขนมันจะกางออก แขนมันจะกางออกว่ามันมันเล็กแค่นี้ เปิด propeller ปุ๊บปุ๊บปุ๊บแค่นั้น โอเค เปรียบเทียบกระเป๋าเอง เนี่ยเล็ก นี่คืออันที่ผมใช้ แล้วมันค่อยๆใหญ่ขึ้น แล้วมันค่อยๆ มันโคตรใหญ่เลย อันนี้เดินทางลำบากแต่มันคุณภาพดีที่สุด แต่นี่แหละเล็กมาก ข้อดีของ Mavic Pro นะครับ ก็คือหนึ่งมันเล็กเรารู้อยู่แล้วรู้อยู่แล้ว มันมีเซ็นเซอร์ข้างหน้าเหมือน Phantom สี่ แล้วถ้าคุณยังไม่ได้ดู Phantom สี่ ก็กดตรงนี้ ตรงนี้ ตรงนี้จำไม่ได้ อีกข้อหนึ่งที่ดีมากคือ อันนี้แหละมันคล้ายๆมันมันกันน้ำนะครับ ถ้ามีฝุ่นเยอะหรือฝนตกก็ใส่นี้ แล้วมันมันมันปกป้องกล้องเลย แต่สิ่งที่ตัวเองชอบมากที่สุดนอกจากว่ามันเล็กก็คือแบตนะครับ ดูสิ แบตก้อนหนึ่งมันเล็กแล้วมันปีนได้ ยี่สิบเจ็ด นาที ดูสิ มาเปรียบเทียบ อันนี้คืออันเก่าของผม Phantom สาม มันใหญ่เท่า Phantom สี่ และ Inspire มานี่มานี่ นี่คือ Inspire นะครับโอเคมันใหญ่มากบินได้ประมาณ สิบห้า ไม่เกิน สิบเก้า นาที อันนี้เหมือนกัน สิบห้า ไม่เกิน สิบเก้า แต่ของ DJI Mavic ยี่สิบเจ็ด นาทีนะครับ ยี่สิบเจ็ด นาที ซึ่งหมายความว่าผมไม่ต้องการแบตแบบหลายก้อนเลยก็เอาเอาสองไม่เกินสามมันพอ แต่กับ drone ใหญ่นี้แบบต้องการสักสี่หรือห้าอันเลยนะครับ ฉะนั้นที่ผมเองชอบมากคือแบตมันใช้ได้นาน แล้วพอแล้วพูดพูดพอแล้วนะครับ ตอนนี้เราต้องมาเปรียบเทียบกัน ฉะนั้นเพื่อนผมคนนี้พวกเขาขาย drone เลย ที่ร้าน Kung Magic Hobby ใช่ไหม Kung Magic Hobby พวกเขาช่วยผมตลอดเลยนะครับ แล้วถ้าคุณอยากซื้อซื้อได้ แต่วันนี้เราจะมาเปรียบเทียบกัน เราทุกคนจะบิน drone แต่ละรุ่น มาเปรียบเทียบคุณภาพมันดีแค่ไหน และเราจะเปรียบเทียบความเร็วด้วยแบบอันไหนเร็วกว่า Let's do it.
ผมช่างเอ็มนะครับ วันนี้บิน Inspire วัน Pro ตัวใหญ่สุดเลย
กล้อง เอ็กซ์ ห้า
อ่ากล้อง เอ็กซ์ ห้า
ผมบิน ผมเน็ตไม่ไม่เน็ตผมบิน DJI Mavic Pro ตัวเล็กสุด ตัวใหม่สุด ตัวที่ที่สุดที่ที่ที่สุด มั้งแก
ครับผมกุ้งเมจิกนะครับนี่ครับวันนี้ผมมาด้วย Phantom โฟร์ นะครับ Phantom โฟร์ นี่
ผมตั้งมอเตอร์ครับ วันนี้บิน Phantom สาม Pro ครับ ของคุณเน็ตครับ ใหม่มากๆดูดิดูดิใหม่มาก
ดูสิ ดูสิ ดูสิมัน มันหักมันหัก ผมใช้คุ้มนะ
ๆ ยังบินยังบินได้อะเนี่ย
โหดมากๆ
โอเค พร้อมไหม
พร้อมครับ
ฉะนั้นตอนนี้เราทุกคนจะปีนขึ้น แล้วเราจะใช้มุมมุมเดียวกันเลยนะครับแล้วมาเปรียบเทียบกัน
ใช่เรามา test กันครับว่าไฟล์ตัวไหนเนี่ยจะดีกว่ากัน
โอเค พร้อมไหม
พร้อมครับ
ถ้ามีใครชนก็เราจะเสียแบบ เงินเยอะ อย่าชนนะ โอเค here we go หนึ่งสองสามเริ่มก่อน โอเค here we go พร้อมไหม
พร้อมครับ
หนึ่งสองสาม
ขึ้นตรง
โอ้นี่นะครับ Mavic Pro มันนิ่งมากเลย มันไม่ขยับเลย
เดี๋ยวพวกเราเนี่ยจะบินขึ้นไปตรงๆนะครับแล้วเราก็จะก้มกล้องลงมาเพื่อจะเก็บภาพสนามราชมังคลานะครับ
โอเค
แล้วเรามาดูกันว่าไฟล์แต่ละคนที่ได้เนี่ยเราอัดทุกคนเนี่ยเราอัดกันที่ โฟร์ เค
ได้ โฟร์เค
โฟร์เค
แน่นอน
นะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าความละเอียดเนี่ยหรือความชัดเนี่ยมันต่างกันยังไงของแต่ละรุ่น
เก่งมากเลย การแข่งกันการประกอบ drone และบิน ใครจะเร็วที่สุดเดี๋ยวช่วยอธิบายกติกาได้ไหม
ครับก็คือตอนนี้เราจะมีวาร์ป Mavic Pro Phantom สี่ Phantom สาม และก็ Inspire นะครับ ทุกอย่างเราจะแพ็คอยู่ในกล่องนะครับเพื่อพร้อมทำงานนะครับ
นี่แหละ
เดี๋ยวเราจะแข่งกันว่าเราจะวิ่งไปวางนะครับ set up ทุกอย่างพร้อมบินเนี่ย ใครจะเร็วกว่ากันนะครับ เดี๋ยวเรามาชมกัน
แล้วแล้วประกอบเสร็จแล้วปุ๊บต้องปีนรอบเสาไฟแล้วกลับมา
อ่า
โอเค
ครับใครประกอบเสร็จปุ๊บเราก็บินเลยเนาะเราก็กลับมาว่าใครจะเร็วสุด
ใช่ โอเค here we go
เสร็จผมเสร็จผม
พร้อมไหม
ไม่ยอม
โอเคถอยหลัง
เฮ้ย ไปแล้ววะ
มาแล้วมาแล้ว
อ้าว โว้ว
เรียบร้อยผมเสร็จแล้วครับที่พวกเขาเพิ่งขึ้นเลย
มาแล้วที่สอง
ถามครับผม
เป็นไรเนี่ยเป็นไร
ลำนี้เป็นอะไรอ่ะ
ลำเขาอัพไม่อัพไม่อัปเดตเฟิร์มแวร์ครับ
ตามตามลำเป็นอะไรอ่ะ อ๋อ
พอดีเอามือถือผมมาใส่แล้วมันไม่ connect
อ๋อ อันนี้นะครับคืออันเก่าสุดมันไม่ได้หมายความว่ามันไม่ดีมันแค่ใช้นานกว่า
มันไม่ support กันนะครับ ดูดิครับ
ใช่
มีคนวางยาผมครับ
ได้แต่อันที่เร็วที่สุดเร็วที่สุดคือ Mavic Pro
เพราะว่ามัน
เล็กไม่ต้องใส่ใบพัด
เปิดปุ๊บไปเลย
ใช่เดี๋ยวเดี๋ยวผมมีความคิดใหม่นะครับตั้งมาสลับกันโอเค
ผมเหรอ
ใช่
เดี๋ยว
โอเคทุกคนนะครับตั้งไม่เคยบิน drone มาก่อนผมอยากจะให้ทุกคนเห็นว่ามันบินง่ายและคุณไม่ต้องกลัวเพราะว่าดูสิถ้าคุณปล่อยปุ๊บ มันจะนิ่ง
มันจะนิ่งเหรอ
โอเคเดี๋ยวเราสอนเราสอนนิดนึงอันนี้คือขึ้น ปึ๊บขึ้นลง
ลง
หมุนขวาหมุนซ้าย
มันขวามันซ้าย
นี่คือไปข้างหน้าไปข้างหลังแค่นั้นลองดู เห็นไหมครับทุกคนเขาบินได้นี่คือครั้งแรกของเขาจริงๆเลย
โอ้ โอ้พี่โอ้นึกว่าไอเราก็นึกว่าบินยากเอ้ยบินง่ายบินง่ายจริงๆครับ เหมือนนี่เลยอ่ะเหมือนเล่นพวกไอ้นั่นอ่ะอะไรวะไอ้เครื่องไอ้เครื่องบินบังคับอ่ะ ดูดิ
โอเค drone ทุกลำมันดีมันมีข้อดีกับข้อเสียทุกทุกอันเลยนะครับ
ถูกต้องครับ
ฉันถ้าคุณอยากจะได้คุณภาพที่ดีที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ เลือก Inspire กับกล้อง เอ็กซ์ ห้า
ครับ
ถ้าคุณอยากจะได้อันที่เล็กเดินทางง่ายแล้วภาพภาพดีเอา Mavic Pro นะครับ
Mavic Pro ครับ
มันเล็กมากมันใส่ในกระเป๋ากางเกงได้เลยและ ทำไมจะเลือก Phantom สี่
Phantom สี่ก็คือมันง่ายแก่การทำงานครับ เนื่องจากว่ามันไม่ต้องกางขากางแขน เอาออกมาปุ๊บ เราก็สามารถทำงานได้เลยนะครับ
อ่า
Mavic มันเล็กก็จริงนะครับแต่ข้อเสียของมันก็คือเนื่องจากเพราะมันเล็กนะครับ
ใช่
มันก็อาจจะมีโอกาสเปราะบางได้ง่ายขึ้นนะครับเพราะฉะนั้น Phantom สี่เนี่ยถ้าทำงานจริงๆนะครับใช้สำหรับทำงานเนี่ย
อ่าใช่
Phantom สี่ก็ยังถือว่ายัง
ดีกว่า
ดีกว่านะครับ
แต่ถ้าเป็นคนที่เดินทางรอบโลก Mavic ดีที่สุด
ชอบเดินทางใช่ ปกติเราจะเดินทางใช้ drone เนี่ยเราต้องใช้กระเป๋าใบใหญ่ถูกไหมครับ
ใช่ แล้วตอนที่รปภที่ตำรวจอ่าที่สนามบิน
ตมเรียกตมอ่า
ตมอ๋อตม อ๋อตายคุณจะมีปัญหาเพราะมีแบตก้อนใหญ่อะไรเยอะ
ใช่
แต่นี่แหลกมาก
ถูกต้องครับก็
แล้วแล้วอันนี้เขาไม่ได้ใจผมนะแต่เขาขาย
ครับไม่ได้จ่ายครับ
drone
ครับ
ถ้าคุณอยากจะซื้อ drone อันไหนก็ได้ซื้อที่ร้านเขาได้เดี๋ยวผมจะฝากลิงก์ข้างล่าง เขาไม่ใจผมนะครับ เราเป็นเพื่อนกันฉันอยากคิดว่าผมโฆษณาเพราะเข้าใจไม่ใช่
ครับเพื่อนกันครับ
อันนี้ผมชอบ drone จริง ๆ แล้ว คนนี้แหละ ถ้าคุณอยากซื้อติดต่อได้
ครับผม
ขอบคุณมาก
ครับขอบคุณครับเนท
โอเคเดี๋ยวอย่าลืมกดติดตามที่ช่อง YouTube ผมด้วย My Mate Nate สวัสดีครับ เอ๊ะขอบคุณเร็วกว่าคุณ
เอ้ พอๆกันพอๆกัน ครับ แล้วอย่าแซงเด้